สำหรับเวทีประกวด Miss World ล่าสุดนะคะ ถึงแม้ว่ารอบ final ของ Head to Head จะได้มีการตัดสินกันไปแล้ว วันนี้มาดูมีภาพน้องโอปอลตอนที่ได้เข้ารอบสุดท้าย เธอดูเรียบร้อยแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ มีหลายคนบอกว่าเวทีการประกวดนางงามเวทีเนี้ยเหมือนกับมาหาเพื่อนๆและมิตรภาพจริงๆ ดูสายตาของเพื่อนๆสิ ร่วมกันยินดี และหลายคนนะบอกว่าเพิ่งจะเคยมาดูการประกวด Miss World เป็นครั้งแรก เห็นแล้วแบบประทับใจในความเก่งรอบด้านของน้องโอปอลและเวลาน้องพูดเนี่ยเหมือนกับเป็นนักการทูตเลย และหลังจากที่มีการประกาศผลผู้ชนะในรอบ Head to Head ในโซนเอเชียโอเชียเนีย ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็คือ Miss World ตุรกีนั่นเองค่ะ น้องโอปอก็ร่วมยินดีกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าดูสิ ผู้เข้าร่วมประกวด Miss World เวียดนามร้องไห้น้ำตาไหลเลยนะคะ ส่วนผู้เข้าประกวด Miss World อินโดนีเซีย วิ่งมาแต่ไกลเลยค่ะมากอดน้องโอปอ และสาวสวยอีกคนหนึ่งก็คือผู้เข้าประกวด Miss World นิวซีแลนด์ค่ะ เข้ามาสวมกอดกัน สาม คน เรียกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆ ว่ากันว่า Miss World เวียดนามเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดจนพี่เลี้ยงต้องเข้ามาปลอบเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห คือโพสต์นี้เนี่ยมีต่างชาติหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะซาบรีนาบอกว่านี่แหละคือการแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพที่มากกว่ามงกุฎที่จะได้รับ ส่วนไอเดลค่ะบอกว่ามิสตุรกีเธอมีความสวยที่แท้จริง ดูสิ และเธอนั้นยังเป็นแพทย์ที่รักษาผู้ป่วยด้วยนะ นาชิฟมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โห เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าแสดงความรู้สึกอ่อนไหวได้อย่างชัดเจน และนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันได้เห็นถึงความสัมพันธ์และมิตรภาพที่แท้จริงอ่ะเรามาดูนะคะว่ากันว่าในการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจะเก็บคะแนนได้แค่รอบ head to head ค่ะ ล่าสุดนะคะ รูปนี้ได้ออกมาแล้ว ว่ากันว่าทุกๆคนจะต้องเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ รูปนี้นะคะเป็นรูปที่กองใหญ่กำลังเก็บคะแนนในการเข้าประกวดอยู่ค่ะสำหรับการประกวดล่าสุดนะคะที่จะมีการเก็บคะแนนของเวที Miss World สองพันยี่สิบห้า ในการประกวด Top Model ค่ะ การประกวดจะเริ่มต้นเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น และรูปนี้ก็ได้เปิดเผยมาแล้วนะคะสำหรับรูปแรกสี่คนนี้คือเหล่าสาวงาม มีน้องโอปอลค่ะ และ Miss World เวียดนาม Miss World ออสเตรเลีย และ Miss World นิวซีแลนด์ ทุกๆคนเนี่ยว้าวดูสิ ดูสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารูปนี้จะเป็นรูปที่เริ่มเก็บคะแนนแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกๆคนจะต้องร่วมกันช่วยกันเข้าไปโหวตให้น้องโอปอลด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีรูปแค่เฉพาะของน้องโอปอลและเพื่อนๆในโซนเอเชียเท่านั้น ทางกองเนี่ยยังได้ให้นางงามถ่ายรูปโปรโมทในแนวนิตยสารออกมาแบบเก๋ๆเลิศๆทั้งนั้นเลยนะคะ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห เราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอาจริงๆนะ ถ้ามองด้วยใจเป็นกลางออสเตรเลีย ไทย เวียดนาม แล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยดูแพงมากเลยอะเหมือนขึ้นปกนิตยสารเลย บางคนบอกว่าถ่ายสวยหลายเซตมากๆเลยอะเห็นแล้วแบบสุดยอด บางคนบอกว่าทีมโอปอลกับทีมอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยสุดยอดเลย เหมือนกับนางฟ้าวิกตอเรียซีเครตเลยอะบางคอมเมนต์บอกว่าอืมไม่เข้าข้าง ดูมีความไม่ธรรมดา น่ามอง น่าเปิดอ่านจริงๆเลยอะบางคอมเมนต์บอกว้าวดูเก่งไทยสิ ดูเป็นแบบเจ้าแม่นิตยสารเลยอะบางคอมเมนต์บอกว่าไปดูทางฝั่งลาตินค่ะ แล้วก็นางเมียงเมียงเนี่ยจะไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์อาจจะน้อยหน่อย ไม่เหมือนกับฝั่งเอเชียแล้วก็ยุโรป บางคอมเมนต์บอกว่าว้าว ตื่นมาฉันเห็นแบบนี้ดีใจค่ะ นึกว่าน้องโอปอได้ถ่ายนิตยสารโรงแรมซะอีกบางคอมเมนต์ก็บอกว่าปีนี้กอง Miss World เขาปรับปรุงในเรื่องโซเชียลมีเดียแล้วก็ พี อาร์ ดีมากๆเลยนะ แต่ต่างจากการประกวด Miss World ปีก่อน แล้วก็มีไลฟ์ในรอบ Fast Track สำคัญสำคัญให้ชมด้วย แต่ว่าบางคนนะก็ได้มาพูดถึงในรอบของการประกวด Head to Head เขาบอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวนะ หมอตุรกีเนี่ย คือฉันงงว่าชนะได้ยังไงงงมาก จริงๆเนี่ยไม่น่าจะผ่านเข้ารอบสองคนด้วยซ้ำ รอบห้าคนก็ตอบไม่ตรงคำถาม พอรอบสองคนคำตอบก็ไม่มีความกินใจ ไปบอกว่าให้สถานทูตจัดงานอีเวนต์เผยแพร่วัฒนธรรม คือแบบโอปอลเนี่ยพอตอบได้ลึกมากกว่า และก็ตอบได้ดีมากกว่า ส่วนตอนรอบ final แล้วก็โอ้โห เหมือนกับการประกวด Miss Universe Thailand เลยอะแต่ก็มีคนมาบอกนะบอกว่าการตัดสินของคณะกรรมการ British แล้วก็อินเดียเนี่ยถือเป็นที่สิ้นสุดค่ะ ไม่เป็นไรหรอก เราก็ต้องยอมรับ บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าเอาตรงๆเราก็ดูเหมือนกัน คิดว่าคำตอบของน้องโอปอลเนี่ยดีกว่า แต่ก็ต้องยอมรับคำตัดสินเพราะว่าเป็น challenge ถ้าเกิดวันได้ชิงตอบคำถามแล้วมงไม่ลงเนี่ยแบบนั้นเนี่ยคงจะไม่ดูอีกแล้วล่ะ บางคนก็บอกว่าลองไปดูการประกวด Miss World ปีที่แล้วสิ ป้าก็เลือกตามใจป้าค่ะ ไม่ใช่คำตอบวัน final ขอสวยจับใจ พอป้าพูดแล้วสว่างแค่นั้นก็จบ บางคนบอกว่ารู้ๆกันเลยปีก่อนเนี่ย คนที่เชียร์กันมงดันไม่ลงไปลงอีกคนหนึ่งบางคอมเมนต์บอกว่าต้องปรับ mindset ค่ะ คือ Miss World เนี่ยจะมีวิธีการเลือกที่แตกต่าง บริบทการพูดเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกัน อย่างปีที่แล้วคนที่เคยประกวดเวทีอื่นแล้วตกรอบ ยังชนะในรอบ เอช ทู เอช เลย ทั้งๆที่เนื้อหาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลย แถมยังพูดไปร้องไห้ไปอีกต่างหาก ได้ไปถึงรองอันดับหนึ่ง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคุณหมอตุรกีเนี่ยเขาตอบในเชิงรูปธรรมชัดเจน พูดเรื่องการรักษาวัฒนธรรม ควรเป็นหน้าที่ทางภาครัฐ แล้วก็ยกตัวอย่างกิจกรรมต่างๆที่ควรจะมี ในขณะที่น้องโอปอลเนี่ยตอบเป็นเชิงนามธรรม ช่วงต้นๆกลางๆเนี่ยค่อนข้างจะวกไปวนมานิดหน่อย ไม่รู้ว่าน้องอาชินตอบ สามสิบ วินาทีหรือเปล่า พอมา ห้า นาทีก็เลยดูงงๆ อย่างตอนตอบรอบแรกกับปังในช่วงท้ายที่บอกว่าตัวเองเป็นฟันเฟือง แต่ว่าช่วงแรกก็วนอยู่นิดนึงเหมือนกัน แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ช่วงแรกอาจจะวนแต่ก็ดีทั้งสองรอบ แต่ว่าตอบในเชิงนามธรรม แต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขาตอบเป็นรูปธรรมจ้า แล้วก็มีภาษีความเป็นคุณหมอ ตรงนั้นแหละเป็นความได้เปรียบในด้านอาชีพที่เวทีเนี่ยเขาชอบ บางทีเนี่ยอาจจะเข้าใจได้ที่คุณหมอจะได้เพราะว่าเขาก็เก่งเหมือนกัน แต่ว่าน้องโอปอลมาถึงจุดนี้ได้ เรียกว่าสะใจพวกแฟนนางงามต่างประเทศบางคนที่ดูเพี้ยนๆกันแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ที่สุดยอดมากไปกว่านั้นนะคะ รู้ไหมว่าผู้ที่ได้เข้ารอบทั้งหมด สี่ คนที่ชนะการแข่งขันในรอบ final ของ Head to Head ทั้งหมด สาม ใน สี่ เป็นแพทย์กันทั้งหมดเลยนะคะ โอ้โห เรียกว่าเหมือนกับว่าจัดตัวเต็งมาเฉพาะอาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้เอามาดูกันนิดหนึ่งดีกว่าสำหรับผู้ชนะในรอบ Head to Head นะคะ Miss World ซัมเบียคนนี้เนี่ยเป็นคุณหมอนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือ Miss World Wales ค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่คือเป็นนักเรียนแพทย์ และอีกคนหนึ่งก็คือ Miss World ตุรกี สาวงามคนนี้คือเป็นคุณหมอเลยนะคะ ส่วนสาวงามอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นแพทย์ นั่นก็คือ Miss World ตรินิแดดน้องเนี่ยจบวิศวกรรมมาค่ะ เรียกว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โห เหมือนกับว่าคัดอาชีพมาเลยนะในรอบ Head to Head บางคนบอกว่า เอ๊ะ หรือว่าเวทีนี้เนี่ยเขาจะคัดเฉพาะคนที่มีความรู้ก็ไม่รู้เนาะ ดูแบบว่าเป็นวิชาการวิชาการ บางคอมเมนต์บอกว่าเอางี้ค่ะ ปีหน้าให้หมอเข้าประกวดให้หมดเลย บางคอมเมนต์บอกว่าจริงๆเนี่ยคิดเลยนะว่าน้องโอปอน่าจะได้ แต่ว่าอาจจะเป็นทางอื่นอะไม่เป็นไรหรอก รอบนี้ให้ตุรกีเขาไปก็ได้ เพราะว่ารอบโหวตเนี่ยยังไงแน่นอน คิดว่าไทยแลนด์เนี่ยจะต้องชนะแน่ๆ และสำหรับการประกวด Miss World ในรอบ Talent เรียกว่านางงามที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งต้องขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซียเลยนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเล่นเปียโนได้แบบจับใจมากๆเลย เรียกได้ว่าการประกวด Miss World เนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ และล่าสุดค่ะทางกองประกวด Miss World ก็ได้ลงรูปผู้ชนะในรอบการแข่งขัน Challenge นั่นก็คือ Miss World อินโดนีเซียนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับรอบต่อไปนะเป็นรอบที่แหมน่าดูน่าชมจริงๆ นั่นก็คือรอบ Top Model Challenge เรามาดูกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะ และอย่าลืมมาร่วมกันเชียร์น้องโอปอลด้วยกันนะคะ